เต็มคำเลย สุดยอดกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับผมนะฮะ มาพบกับบ่าวแจ้อีกแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ นี่เลยครับผม หมี่หยกเช่นเคยนะครับผม เคยกินคลิปที่แล้วนะฮะอันนั้น ไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นทำมาจากอะไรนะแต่อันนี้ ไปเจอยายแกทำเองนะครับผมทำมาจาก ใบเตยนะฮะนี่ สีมันจะอ่อนกว่างวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่คือสีจะเข้มเลยถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปนะครับผม อันนี้สีจะอ่อนกว่านี่แต่รสชาติยังไม่ได้ลองนะครับผมว่าจะเป็นยังไงมา เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผม ชิมก่อนละกันนะฮะ นุ่มๆหนึบๆกลิ่นเอกลักษณ์เลย ใช้ได้เลยนะครับผมทำมาจากธรรมชาตินะครับผมนะฮะงวดที่แล้วอันนั้นบ่าวแจ้ไม่รู้แน่นะครับผมแต่ว่าสีมันเข้มมากนะครับผมสังเกตง่ายๆครับถ้าสีเข้มสดใสแสดงว่า สีแน่นอนนะครับผมอันนี้สีจะจืดๆหน่อยแต่ก็ยังคงความเขียวนะครับผมนะครับน้ำราดบ่าวแจ้ได้ราดไว้ข้างล่างแล้วนะครับผมมา นี่นะ อันนี้หมี่หยกทรงเครื่องนะครับผม ยายแกการันตีเลยนะครับผมว่า ทำเองนะครับผมมา สมคำที่แกว่านะครับ กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ นี่ ทรงเครื่องก็จะมีเกี๊ยวนะครับผม มีผักมานิดหน่อย หมูแดงนะฮะ แล้วก็น้ำราดแต่น้ำราดบ่าวแจ้ได้ไว้ล่างแล้วนะครับผม นี่ สมคำล่ำลือครับผม งวดที่แล้วก็กินนะครับผมแต่ว่าอันนั้นบ่าวแจ้ไม่ได้ หน้าที่มานะครับผมขายทั่วไปนะฮะแต่อันนี้แกการันตี แต่อร่อยจริงๆ สมคำ สมคำจริงๆอร่อย อร่อยนุ่ม หอม ยิ่งมากับน้ำราดน้ำแกงโห นี่ มา เต็มคำเลย สุดยอด สมคำกับที่แกการันตีว่า ทำเองนะครับผม เกี๊ยวหมู มาแซ่บๆกับบ่าวแจ้เลยนะครับผมนี่โอ้โหเส้นเหนียวนุ่ม เกี๊ยวเบลเลอร์เลย สุดๆ น้ำราดก็ เข้มข้น สุดยอด อร่อย ถือว่าอร่อยเลยนะครับผม เส้นเนี่ย จะดูไม่สดใสนะ ถ้าธรรมชาติคือมันจะไม่สดใสมาก จะไม่เข้มมากนะครับผม นี่สีอย่างนี้เลยนี่ มา สุดยอด การันตีเลยนะครับผม วัตถุดิบจากธรรมชาติ ใบเตย หอมหน่อยๆ รู้เลยว่าเป็นใบเตย สีก็ดูรู้เลยนะครับผม ถ้าใส่สีผสมอาหารอะ เขียวสดใส สดใสแน่นอนนะครับผม แต่อันนี้ จะมีความ ขุ่นๆหน่อยๆ สุดยอด สมคำล่ำลือนะครับผม สมคำกับที่แกบอกว่า เส้นทำเองกับมือนะครับผม ทำมาจากธรรมชาติด้วย อันนี้ที่น่าสนใจนะครับผม หาได้ยากนะครับที่ทำมาจากธรรมชาติ เพราะว่าส่วนมากอ่ะ อาจจะเป็นธุรกิจพวกขายพวกอะไรเงี้ย เขาจะใส่สีเลย ใส่สีแบบธรรมชาติสวยงาม สวยงามเลยแหละนะครับ แต่อันนี้ ธรรมชาติ สุขภาพล้วนๆนะครับผม เช่นเคยนะครับผม กิริยาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับผมก็ต้องขอประทานโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะถ้าชอบให้กดไลค์ถูกใจให้กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวแจ้ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็น กำลังใจให้บ่าวแจ้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้บ่าวแจ้ขอลาพี่ลาน้องทุกๆคนเลยนะครับผม สวัสดีครับ